ซ้อมดูซ้อมดูเลย
ก่อน อ่าซ้อมก่อนเดี๋ยวเอา
เฮอามัน
โย
การเฮอามัน
ยาอัห์มัด
ฉันนี่ก็คือ กับวังกระสม บามนุญาตกับฉันพร้อมเดินที่สอดสามแสนทองอาบาท
ข้าพเจ้า
พ่อเราว่าทองอาบาทก็ตัวเลยวันใหญ่
อ่า
อ๋อ
ข้าโตนใหญ่ยุดซะเลย
ได้อยู่
อย่าให้หยุด
ใหญ่ใหญ่ที่ไม่ก็ได้
Baca doa.
Bosuk dia sambut halu nah.
Kalau
Pak tu selalu dah nah.
kalau tak
Berderah sikit nah.
tak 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 boleh.
Muhammad berderah sikit.
Dah ya dah nak tak turut ya kata ah dia dia timang.
อ่าว่าอะไรว่า อะไร
Awak dia kata kan ha apa kata enggak?
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวไมกะโสมเป็นซึ่งเป็นบุตรของนายณรงค์ศักดิ์นิยมเดชาเป็น
Bin Husain.
อ๋อ เป็นฮุเซน
Bin Husain, binti Husain.
บินติ
Binti Husain.
ฮุเซนท่าเจ้าเอาฮุเซน
Binti Husain
เจ้าบินติฮุเซน
Ya.
ตามมหัดที่ตกลงกันไว้
Hmm, lagu tu tak?
แล้วก็tu boleh.
Tapi bukan nama tu nah.
เอาตามนั้นเลย
Oh, nama bahasa Arab ah.
วาย
Boleh berlaku gitu. เอา
พวกเราว่าทองอาบาท
Kalau
Muhammad berderah Muhammad. Berderah dengar belakang.
Di derah, di derah.
เฮอามัน
kalau kalau
มันเหมือนกันแหละ
ya ซ้อมอันนี้ซ้อมอ่ะ
เฮอามัน
ไม่เอาเลย
เอาเลยเอาเอา
ไม่ ไม่การเฮ